คุณลุงไม่ต้องเก่งฮะไปเรื่อยๆ
เลี้ยวกลับหน่อยเลี้ยวกลับหน่อย
ตามร่องเก่าเลยครับ
โถยายอองเอ้ยแกไม่ต้องกลัวมันแห้งหรอก3
เดี๋ยว2 วันงอก
วันแห้งหมดแล้วน้ำเนี่ย
ใช้งานง่ายครับ หยอด 6 กระปุก 12 แถว ระยะทางนี่ประมาณสักเกือบ200 เมตรฮะ
ขอทางย่อยแค่ไหน
ใช้เวลาสัก 5 นาที 10 นาทีถึงนะฮะ แปลงนี้อยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี เครื่องหยอดข้าว รุ่น GA 99 สอบถาม 02 593 1481 หรือสายด่วน 0922836689 เครื่องหยอดข้าวรุ่นประหยัด
ลอง
6 กระปุก 12 แถวในการลาก1ครั้ง สะดวกครับ ใช้งานสะดวกมาก ไปไกลแล้วครับ GA 99